ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด0กับ 9 เจาะ 02 01 03 94 96 98 ชุด 3 ตัว 950 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด0กับ 9 เจาะ 02 03 05 95 96 97 ชุด 3 ตัว 140 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 7 กับ 8 เจาะ 84 85 86 70 71 72 ชุด 3 ตัว 238 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ